ค่ะพี่ระดาวันนี้ก็มีเคสที่เป็นผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายเปลี่ยนไตนะคะ<ม>ซึ่งท่านนี้เป็นอะไรที่แบบโอ้ทีน่ารักมากแล้วก็แล้วก็เป็นอะไรที่มีความสุขกับครอบครัวเขาไปด้วยนะคะพี่ท่านนี้นะคะเป็นผู้หญิงเนาะเพศหญิงอายุประมาณ50นะครับเดิมทีเนี่ยเป็นผู้ป่วยไตในระยะที่5นะครับตอนที่มาปรึกษาก<ม>ับแมปเนี่ยคือค่าไตายอยู่ระยะ5และ eGFR อยู่ที่10 เก้าสิบเอ็ดอยู่อย่างนี้นะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงทีนี้ด้วยความที่พี่เขาเนี่ยพอมาเจอกับแอบปบเราได้ปรึกษากันแล้วก็ให้คําแนะนําในเรื่องของข้อมูลผู้ชนาการนะคะพี่เขาก็กินตามที่แนะนําไปสุภาพเขาเป็นแค่ผู้ป่วยโรคแต่ระยะห้าแต่ว่าภาพภายนอกเนี่ยเป็นคนปกติคือแข็งแรงสดใสมากนอกจากที่จะคุมอาหารด้วยใช่ไหมครับพี่เขาก็ตัดสินใจทานอูมิสองซองเนะาะแต่ระยะห้าอูมิสองแล้วก็ ฮาร์ดหนึ่งนะคาิดต่อกันมาเนี่ยอยู่ที่เก้าครั้งเก้าครั้ง<ม>ได้นะคบแต่แต่ละครั้งก็คือช่วงอูมิ 2, สองฮาร์ดหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยนะคะพอจนถึงวันหนึ่งเนี่ยไปพบคุณหมอไตคุณหมอก็เลยให้คําแนะนําว่าด้วยที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่ค่อยมีอาการเหมือนคนระยะห้าทั่วไปที่ต้องบวมต้องฟอกต้องอะไรใช่ไหมครับ<ม>ของเสียก็ไม่ได้เยอะสุขภาพก็ดีเขาก็เลยแนะนําว่าให้มาแบบปลูกถ่ายไตยไหมลองปรึกษา,ากับคนในครอบครัวดูอะไรเงี้ยครับ<ม>ก็ตกลงว่าได้บุตรสาวนะคบลูกสาวบริจาคไตให้ ข้างนึทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีนะครับก็คือว่าในช่วงที่ก่อนรอผ่าตัดปลูกถ่ายไตเนี่ยยังแอปยังคงแนะนําให้กินอุมิ2องฮาร์หไปเรื่อยๆอยู่แล้วก็ได้แนะนํากับพี่เขาว่าก่อนทําการผ่าตัดสัก7-10วันพี่ค่อยหยุดทานตัวอุมิส่วนตัว HRT ฮาร์ดเราเนี่ยยังคงทานต่อเนื่องได้อยู่พี่เขาก็ปฏิบัติตัวตามที่แนะนําหมดเลยนะครับพอไปถึงเข้าวันที่ผ่าตัดปลูกถ่ายไตเนี่ยก็คือเมื่อต้นพฤษภาเนี่เองนะครับ แจ้งกับแอปมาว่าพี่ขึ้นเคียงแล้วนะอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็พี่เชื่อไหมว่าประมาณแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยคุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าเป็นผู้ป่วยที่เขาไม่ค่อยเจอมาก่อนคือไม่เจอมาก่อนเลยว่าเป็นผู้ป่วยที่สุขภาพดีมากพักฟื้นตัวฟื้นตัวได้เร็วออกจากโรงพยาบาลเร็วแล้วก็เสียเลือดน้อยมาก และล่าสุดได้คุยกันเมื่อวานพี่เขาเสียงสดใสเหมือนเดิมเลยก็บอกว่าน้องแอฟรู้ไหมตอนเนี้ยคุณหมอบอกพี่แล้วว่าพี่เหมือนเป็นคนปกติแล้วนะไม่ไม,ไม่ไม่ได้เป็นเหมือนผู้ป่วยแล้วบอกว่าขอบคุณน้องแอฟมากที่แนะนําให้ทานตัวอูมิกับฮาร์ดนะคะก่อนหน้านั้นแอฟก็คุยเสมอว่าถ้าพี่ทานตัวนี้อูมิ2สองฮาร์ดหนึ่งเราไปเนี่ยใช่ไหมก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นตัวเองเนาะการฟื้นตัวหลังการผ่าตัดเรามันจะได้เร็วขึ้นดีขึ้นนะนะคะก็พี่เขาเลยแบบโทรมาขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆกก็เป็นเคสที่ประทับใจ พอหลังจากปลูกถ่ายไตเสร็จเนี่ยอ่ะตัวของคุณแม่ก็คือพี่ทานนี้นะครับคือแอป,ปก็ไม่ได้ให้ทานต่อเนื่องจากว่า<ม>เดี๋ยวมันจะไปไปกับยากดภูมิคุณหมอเนาะเพราะว่าคนที่ปลูกถ่ายไตเนี่ยต้องทานมีการทานยากดภูมิอะไรตลอดชีวิตอยู่แล้วนะคะ<ม>ก็ไม่ได้ทานต่อเนื่องแต่แอป,ปก็แนะนําให้กับน้องน้องลูกสาวเนี่ยที่เหลือไตข้างนึงเนี่ยเป็นการทานบํารุงไว้วันละหนึ่งซองครับอ่ามีม,มีคำถามคะก็คือว่าทำไมคุณแอป,ปถึงแนะนำให้กับท่านที่ปลูกถ่ายไต หยุดทานอูมิก่อนเจ็ดวันนะคะที่แนะนําให้หยุดทานก่อนเจ็ดวันเนื่องจากว่าทุกเคสที่มีการผ่าตัดน,นะครับด้วยจากที่อูมิของเราเนี่ยภาพรวมก็คือเขาทําให้ระบบไหลเวียนเลือดเไหล,หลเวียนดีถ้าเกิดว่าเราทานแล้วไม่มีเว้นช่วงปั๊บมันจะทําให้เกิดการสูญเสียเลือดได้มากขึ้นนั่นเองนะคะก็เลยให้มีการหยุดทานก่อนแล้วพอหลังพักฟื้นสักเจ็ดวันเนี่ยถ้าถ้าไม่ใช่เคสปลูกถ่ายไตนะครับก็สามารถทานอูมิต่อได้เหมือนกันคือก่อนเจ็ดและหลังเจ็ดเนี่ยสามารถทาน เพิ่มเพิ่มภูมิแล้วก็ลดการอักเสบได้แต่กรณีที่มีการผ่าตัดปลูกถ่ายไตเราจะไม่แนะนําให้ทานต่อครับโอเคใช่แล้วนะคะเพราะว่าอูมิของเราเนาะทำให้การไหลเวียนของเลือดดีเราก็เลยป้องกันไว้ก่อนนะคะในกรณีมีการผ่าตัดเราก็จะแนะนําประมาณนี้นะคะว่าให้หยุดก่อนมีการผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดแต่ว่าหลังผ่าตัดสักอ่าห้าวันเจ็ดวันนะคะนี่คือหมายถึงว่าถ้าไม่ใช่เคสอ่าปลูกถ่ายไตเนี่ยคือถ้าทานต่อ แผลจะฟื้นได้ดีนะคะแต่ว่าในกรณีปลูกไถไตก็คือผู้ป่วยต้องทานยากดภูมิตลอดชีวิตแล้วถ้าเกิดว่าคือทานอุมิเราก็ห่วงเรื่องสลัดไตก็คือการปฏิเสธไตนั่นเองค่ะเราก็เลยไม่ได้แนะนำให้กับผู้ที่ปลูกไยไตยทานต่อเนาะเพื่อป้องกันเคสนี้นะคะเพราะว่ากว่าที่ผู้ป่วยจะได้ไตใหม่มาคือความหวังของเขา นั้นอันไหนที่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเราก็จะป้องกันไว้ก่อนนะคะก็ขอบคุณน้องแอปสําหรับวันนี้ด้วยนะคะสําหรับเคสนี้ดีมากๆเลยนะคะก็คือในหลังเป็นตริยา5้า ถึงจะไม่มีอาการเราก็ควรที่จะดูแลแล้วอุมมกะฮาเราเป็นตัวที่ดูแลได้ดีมากๆเลยเนาะให้มีสุขภาพชีวิตให้มีคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้นในช่วงก่อนนั้นแล้วก็คุณพี่ท่านนิ้คือดีมากๆที่คุณหมอแนะนําแล้วก็มีเนาะมีลูกสาวที่บรจิจาคให้พอดีนะคะแล้วคือถ้าการปลูกถ่ายไตยอยู่ในช่วงที่ร่างกายแข็งแรงอะคะ่ะ จะได้ฟื้นฟูได้เร็วนะคะก็ยินดีกับท่านนี้ด้วยและยังได้ส่งต่ออูมีให้กับลูกสาวนะคะเพื่อที่จะป้องกันการเสื่อมของไตที่เหลือข้างเดียวแล้วก็การใช้ชีวิตไปอีกยาวๆเลยนะคะด้วยไตยข้างเดียวและไม่แน่นะคะในครอบครัวมีอีกหลายท่านนะคะก็อาจจะมีการแบ่งปันต่อด้วยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องแอปนะคะสําหรับข้อมูลดีๆด,ด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี